กับเจ้า Lotus EMEYA 2024 สีพิเศษ Limited Boreal Grey ด้วยความที่เป็นสีพิเศษ ฉะนั้นต้องปกป้องด้วยความพิเศษด้วยฟิล์มใสกันรอย อย่างเจ้าคันนี้ครับ ใช้ในเมืองเป็นหลัก จึงแนะนำฟิล์มตัว Double Shine ของค่าย Armaz ที่ให้ความโปร่งใสสูง มาพร้อมนวัตกรรม Instant Healing รักษาริ้วรอยได้ด้วยตัวเองทันทีโดยที่ไม่ต้องรอความร้อน ส่วนงานขัดเคลือบเซรามิกก็เลือกตัวท็อปเช่นเดียวกันครับ เคลือบเซรามิก Super Resin ที่มาพร้อมนวัตกรรม Self Healing รักษาริ้วรอยด้วยตัวเอง พร้อมงานเตรียมผิวเต็มระบบ ขัดให้เงาเป็นกระจกขัดแบบ Mirror Finish คุณรักรถของคุณ เราดูแลรถที่คุณรัก Albatros Full Protection Center.